สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่นะคะ วันนี้พ่อลูกเขาอ้อนอะไรกันคะวันนี้
ได้เล่นกองทราย
นอน นอนทรายนุ่มๆอ้อนพ่ออะไรไม่รู้
ก็นั่งเล่นกัน
ขอ ขออ้อยหวานๆจากพ่อกินค่ะ
ตาม เอาปากลูกปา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 ก
ดู ดูสายตาพ่อกับลูก
อร่อยไหมครับอร่อยไหมอร่อยไหมครับ
ขี้อ้อน ขี้อ้อนหลายคักเลย
อร่อยไหมอร่อยไหมครับอร่อยไหมอะไรครับเจียงเจียง
ดู <laughs> เต็ม <laughs> น่าเสียงทรายเต็มหน้าพ่อแล้ว
อะไรของเองเนี่ย
<laughs>
โอ
นั่นโอ้้ยเบิ่งทานอนเพิ่นล่ะ
เจ้ ย
เบิ่งทานอนเพิ่น คือสิสำบายแฮงเนาะ
เอ้ย เอ้ย
นอนกินเลย
อ่า
โอ้โห เบิ่งขี้โพ ดูท้องก่อนนะคะ ดูท้อง
เอ้ย
อ้อนพ่อใหญ่เลยวันนี้ ผมขอกินหน่อยครับพ่อ อ้อนพ่อใหญ่เลย โอ้โห นอนสบายมากเลย กองทราย
สตอกิบิ ใช่เปล่าพี่ อาสตอกิบิ ประมาณนั้นนะครับผมไม่รู้แค่จำเขามาเฉยๆ
อ้าวนุ่นลูกชาย ลูกชายอ้อนขออีกแล้วนะ
โซซังคุรุมุโกฮังอัสตอกิบิ
อะไร พ่อพูดภาษาอะไรนี่ ภาษาญี่ปุ่นเหรอ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นไม่ได้มานานแล้วนะ เป็นปีกว่าแล้ว
อาจารย์กับเจียงรูปหล่อเจียงเลยเจียง
โอ้โห เสียงเสียง
หมดแล้ ว
พ่อ พ่อ พ่อหันไปทางนู่นสิ
ไหน
นู่นนู่นนู่นทางเสาอะ ให้ ให้แม่ เอฟ ซี ดูชัดๆหน่อยสิ ชมหน้า พ่อลูกเขาคุยกัน
ครับเจียงเจียงเลย
บักลาขี้อ่อน ขี้อ่อนอีหลี เบิ่งทานอนไหม เอ้ย ทานอนอ่อนพอไหม คักเลย ทานอน
จังวะจังวะ
สบายแห้ง
เอ้ย ถือใจบักลาหำแปล
ถูกใจอย่างแห้งเลยแม่นบ่
เด้อ ถือใจบักลาหำ รอด้วยรอด้วยรอด้วยเสียงรอด้วยรอด้วยเสียงรอด้วยเสียงรอเสียงรอเสียงรอ
ขออีกขออีก ขออีกครับขออีกครับ
เสียงหวาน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  เสียงหวาน โอ้โห
ดูนะคะดูความน่ารักนะคะ โอ้โห ดูท้อง
หวานรอด้วยรอด้วยรอด้วยรอเสียง เสียงรอด้วยรอด้วยรอครับไม่เอาเสียงรอไม่ไม่ไม่ดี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  เสียง
เก่ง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 ออกเสียงเก่งแล้ว
ใกล้หมดแล้วนะ
ท่านอนสบายแห้งเลย
ว้ายไม่ต้องไม่ต้องแย่งเขาไม่ต้องแย่งเขาให้กินให้กิน
ดูท้องสิคะท้อง
ไหนดูสิ โอ้ยอร่อยจุงเบย
คำใหญ่ๆเลย
แซ่บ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 เดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็นๆลูก ว่าไงขับรอด้วยขับรอ ขับรอเสียง โอ้โห ไม่ชัดเลยไม่ชัดเลยครับเสียงรอรอเสียง เสียง
เก่ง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 
อ่ะยกมือขึ้นยกมือขึ้นครับยกมือ ยกขึ้น
กวักคอกวักคอแล้วกวักคอแล้ว
วับ bye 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 bye
bye bye bye bye
bye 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 ก่อน
คนจะขอกินพ่อก็จะให้ bye bye เนาะ
เอา bye bye bye
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่าไม่แล้ว
bye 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 เอา bye bye
ค่อยข้านค่อยข้านมาเลย
bye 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 เอออ่าโอเคโอเคได้กินได้กินได้กินครับ ยกมือขึ้นเลยยกขึ้นดีๆฝั่งนี้ อ่าโอเคนี่เห็นไหม ยกขึ้นสูงๆยกมือขึ้นยกมือขึ้นมือนี่นี่นี่ดีลูกยกขึ้นดีๆ
ดูท่าดูท่า
ยกขึ้นดีๆยกขึ้นดีๆยกขึ้นยกขึ้นดีๆยกขึ้นดี
อุ้ย ถึกใจเพิ่นแห้งเนาะ ถึกใจเพิ่นแห้ง ถึกใจอย่างแรงเลยเอาลุกแล้วบัดนี้ลุกแล้วบัดนี้เออ ลุกแล้วครับลุกแล้วครับ
อันนี้นะเนี่ยเอ้ย อ่า เชื่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่
อย่างบ่พอใจได้นี่บ่พอใจได้นี่
นี่นะนี่เร็วนี่
นั่นนั่นบ่พอใจแล้วบ่พอใจแล้ว
อันนี้ไม่ได้ไหมอันนี้
อย่างนี้พอแล้ว
นี่ ของใครเออยังลึก อาบักอา ใส่ให้เลย ใส่มงกุฎให้ ใส่มงกุฎให้ก่อนนะ นี่ ใส่มงกุฎมงกุฎโมเลม
ไม่ยอมไม่ยอมให้ใส่ พ่อจะทำมงกุฎให้ไม่ยอมให้ใส่เอ้า
หาไม่เจอเลยสิ หาไม่เจอหมดแล้วลูก หาไม่เจออ่ะ
กล้วยหวานหวานอ้อยหวานหวานหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
หมดแล้วครับ
ไม่มีหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โหโอ้โห นอนลงเลยลูกนอนลงเลย นอนลงเลยเร็ว นอนลงเร็วบักลาเร็ว ให้พ่อนอนพานอนเร็ว
เอาพี่
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมวน มวน มวนยังแห้งมวนยังแห้งเอา บ่ยอมให้ใส่หัวให้เด้ <laughs> อย่ามายุ่งกับผมนะผมจะเล่นทรายนะพ่อนะ
อ๋อ
เอา
อ๋อ
พอขึ้นแล้วเอา
ถูกเลยบ่
หมอบลงเลยบัดนี้เอา
เฮ้ยบนักปนันดอกบนักดอกเฮ้ย
น่ารักมากเลยค่ะ ดูพ่อกับลูกเขาทำอะไรกัน เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยน่ะ นั่น
เฮ้ย เร็ว นี่นี่นี่
แลนหนี แลนหนี้แล้วแลนหนี้ไปหาแม่แล้ววันนี้นั่น นั่น
เดี๋ยวเรา
อย่าไปเอิญแม่มาลินน้ำได้นี่
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
ไปแล้วไม่สนใจพ่อแล้วไปหาแม่นะลุงดีกว่า พ่อชอบแกล้งอ่ะชอบขึ้นหลังหนูอ่ะ หนูจะมาฟ้องแม่ไง
ไม่ต้องไปฟ้องเขาหรอกมา
มาฟ้องแม่
มาเลยมาเลย
เอามาฟ้องแม่แล้วก็ย่างกลับคืนบัดนี้ เอาไปหาวันวิสาได้บัดนี้ วันวิสอย่าไปอย่าไปมามามา
เขากำลัง
วันวิสาเขากำลังหัดหัดจับบอลอยู่
มาเร็วมามามา
มาเร็วมาเร็ว อ่ะ มาเด้อมาเด้อ วันวิสาเขากำลังหัด หัดโยนลูกบอลอยู่นั่นน่ะ ไปหาพ่อเลยหาพ่อเลย เออสงสัยสนใจลูกบอล อุ้ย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 เอาเอาเตะ
หายไหม
เอา เอาน้ำ น้ำลูกบอลเลย อุ้ยอุ้ย โอ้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 ย อุ้ย อุ้ย ว้ายว้ายว้ายไปหาแม่อีกแล้ว
โอ้โหแค่นี้เหนื่อยแล้วเหรอ
ไปฟ้องแม่อีกแล้ว
เดี๋ยววะ หนูหอบแล้วค่ะ
เล่นเสร็จก็วิ่งไปฟ้องแม่อืมบักหล่าเอ้ย ขี่ฟ้องได้นี่ ขี่ฟ้องแม่ได้นี่
ไป ปรึกษาแม่ก่อนเรายังไงดี
อืมขี่ฟ้องแม่
เออ เออนี่นี่ นี่เราของเราคนนี้
หุ่นไปเตะบอลน้ำพอเลยไปเร็ว ไปแล้วเด้อพอเด้อไปแล้วเด้อติชนั่น
นี่คนนี้นี่
<laughs> แลนนี้
เฮ้ยนี่
<laughs> อย่าไปหาวันวิสาก็ล่างหัดหัดชูลูกบอลอยู่นั่น
เตะเลย ปัง
เอ้ยเอ้ออันนี้นักเตะนะคะ
โอ เตะมาเตะมา
อันนี้นักเตะบอล เอา
ผิดผิดผิดคนนี้คนนี้คนนี้พี่โอ้โหเขา
เอามามาเตะบอลก็พอแล้วเร็วเร็ว อีหยังกับสิเลนไปฟ้องแต่แม่เว้ย เอาเตะไปให้พ่อเลยเตะ <laughs> เตะไปให้แม่ดาวลุง <laughs> แม่ดาวลุงย่าลูกบอลเด้อ
เอ้ยเอ้ยไม่ได้เข้าคนเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอ้ยเก่งเก่งเก่งจับ จับแล้วก็เตะเองแล้ววันนี้เก่งแล้วเก่งแล้ว
น้ำแล้ว
เก่งแล้วครับอย่าไปบางหัน มีแต่น้ำมามา แม่บอกลาย่าลูกบอลเด้อนั่นเด้อ ไปเลยเตะกับพ่อเลย <laughs> เอา <laughs> ย่างไก่ แล่นไก่เอา ติชอือเก่งแล้วเก่งแล้ว โอ้อือ อืออือ อือนั่น
เข้าป่าเลย
<laughs>
แม่
เอ้ยเอ้ย
เห็นป่ะ
ความน่ารักของ
อู้เก่งว่ะ
น้องวาเลนไทน์นะคะบอกลาของเฮา น่ารักมากๆเลยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเข้าป่าเข้าดงเลยเอง
โอ้โหแลนตะลุไปตั้งฝุ่นแล้ววันนี้ โอ้ยอุ้ยอุ้ยแลนตามลูกบอลนะ
เฮ้ยตะลุดตะลุด เฮ้ยเขาหน้าไม่ได้ท่านคนของหน้า
โอ้โหน่ารักมากเลยค่ะแม่แม่เอาวิ่ง ชอบวิ่งไปฟ้องแม่ตัวเอง บักหลาหน่อยเอ้ย
มามา มางานเลย
ฟ้องฟ้องเมื่อยเมื่อยฟ้องแม่ก่อน อยู่น้ำแม่ก่อนเมื่อย เด็กขี้ฟ้องแล้วนะเนี่ยนะเด็กขี้ฟ้องแม่นะ เด็กขี้ฟ้องแม่แล้วไปแล้วค่ะไปแล้ว เออเออฮะ น้องวันวิสาของเราหัด
เดี๋ยวมาเยอะ
หัดจับบอลนะคะ น้องวาเลนไทน์ของเรานักเตะนะคะ
เออขวดเตะเตะ
โอ้ยเข้าป่าไปแล้วลูกเข้าป่า เก็บมาเก็บมา เก็บมาแล้ว ก็ฝาก พ่อพ่อแม่แม่กดไลค์กดแชร์ให้น้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ
แหม โอ้ย
เป็นกำลังใจให้ครอบครัววาเลนไทน์ Family ด้วยนะคะ บักหลาหน่อยของเฮา วิ่งเอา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 แล่นแล่นตามลูกบอล เอาเอาเร็ว เอาเร็วเตะ <laughs> บอล มามา โอ้โหเก่งแล้วเก่งแล้วเตะ
โอ้ย
เตะได้แล้ว
อ่า อ่าไม่เอาเก็บมา
เก็บมากอดมา
เก็บมาเก็บมาครับเก็บมาเก็บมาเก็บมาเออเก็บมาเก็บมา เก็บมาเก็บมาเก็บมาเนี่ยเก็บมา
กอดมาลูกกอดมาเอ
เก็บมา เก็บมาเก็บมาเนี่ยเก็บมา
อ กอดมา
เก็บมาเก็บมา เก็บมาเก็บมาก่อนเก็บมาก่อนเก็บมาก่อน
เก่งแล้วเก่งแล้ว
ผู้พังเลยอ่ะ
เก็บเก็บมาแล้วลูก เออเก็บเป็นแล้วน้องวาเลนไทน์เก็บเป็นแล้วนะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย ไปฟ้องแม่อีกแล้วโอ๊ย
ยังวะ
เด็กขี้ฟ้อง
เฮ้ย มาเลย
เออเออ เอาเตะลูกเตะ เออเตะ โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาพี่ไปครับ
เออนั่น
เก็บมาเก็บมา
เอ้ยเอ้ยมวนมวนมวนคักมวนคัก มวนคักเลย อือไปแล้วนะคะ อ่าคลิปนี้ก็น้องวาเลนไทน์ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม ช่องพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องวาเลนไทน์อย่างนี้ตลอดไปนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ
มือแห้งแล้ว